พื่อเธอ แด่เธอผู้เป็นดวงใจและไฟ แห่งฝัน แด่เธอผู้เป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป
เถียงแทนเจ้า
ครับก็กลับเข้ามาสู่รายการเถียงแทนเจ้าในช่วงที่2นะครับก็ยังอยู่กับผมดีเจซุนโฮและก็คุณป้าสมจิตนะครับคุณป้าผมพอมองภาพออกแหละว่าอภิสิทธิ์เนี่ยสั่งทหารไม่ได้อย่างนั้นก็สรุปว่าทหารยิงประชาชนเองแล้วถามว่าทหารยิงประชาชนเองเขาจะยิงประชาชนไปเพื่ออะไรฮะ
คือ มันเป็นอย่างนี้นะหลายคนอาจจะไม่เข้าใจคิดว่าทหารมันซาดิสกินยาบ้า
ฮะ
หรือว่าดูหนังเอ็กมามันไม่ใช่นะ
ครับ
คือทุกครั้งเนี่ยเรามีหลักสูต
อืม
รในการฝึก เวลาตามค่ายทหารเราก็จะติดรูปลุงสมชาย
ครับ
ติดคำขวัญนะ
ฮะ
จะแน่วแน่แก้ไขให้มันผิดได้ไม่ใช่จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิดนะ
ครับครับ
แล้วก็เขียนว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะ
ครับ
จะรักยิ่งชีวิตนะ
อืม
เธอก็คงจะรู้อยู่แล้วนะว่าทหารข้าราชการชั้นสูงทุกคนเนี่ย
ครับ
ต้องถวายสัตย์ปฏิญาณ
อืม
ต่อองค์พระมหากษัตริย์
ครับ
ไปถวายกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่ไหนไม่ได้ทั้งนั้นนะ
อ๋อไม่ได้
ไม่ว่าจะให้หวยแม่นขนาดไหน เธอจะต้องมาถวายสัตย์ปฏิญาณ
ครับ
ถ้าเป็นสมัยก่อนนะเขาจะมีโครงการแช่น้ำ
ครับ
เขาจะมีโอ่งใส่น้ำนะ
อืม
แล้วก็มีหอกมีดาบ M16 อาก้า
ขนาดนั้นเลย
ลูกระเบิดมือน้อยหนาลูกเปี้ยง
ขนาดนั้นเลย
ระเบิดคีโมระเบิดรถถัง
ฮะ
สายสะพายปืนเอาไปจุ่ม
อืม
แล้วก็ให้กิน
โอ้ขนาดนั้นเลยฮะ
ถ้าใครลืมแล้วนี่จะแช่งเลยนะ
อืม
ถ้าใครทรยศต่อลุงสมชาย
ฮะ
มันจะต้องตายด้วยปลายหอกปลายดาบมันอย่างนี้นะ
อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะปลูกฝัง
ครับ
ความ รักในองค์พระมหากษัตริย์
ฮะ
สมัยนู้นเนี่ยเราตั้งโรงเรียนในร้อยจปร
ครับ
จปรคือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
รัชกาลที่
ครับ
5ทำไมเขาตั้งมาเธอรู้ไหม
ทำไมฮะ
แล้วไม่มีสงครามนะ
อืม
แต่ว่าประเทศไทยเมื่อก่อนเนี่ย เรารวบรวมหลายราชอาณาจักรหลายอาณาจักร
ครับ อืม
ข้างล่างก็มีปัตตานี
ครับ
ทางอีสานก็มีลาว
ครับ
มีมอญมีอะไรก็ว่าไปนะ
ฮะ
เราตั้งกองทัพไม่ใช่รบกับศัตรูเอาไว้ปราบไอ้พวกเนี้ย ที่มันกระด้างกระเดื่อง แต่อย่างเราไม่ใช่เรื่องขำนะ
ฮะ
เราจะต้องสร้างขึ้นมาอย่างพวกมาลายูทางใต้มันลือมาก
ครับ
เธอเห็นปืนใหญ่ปัตตานีไหม
อ่า
นางพญาตานีนะ
ครับ
ที่กระทรวงกลาโหมเนี่ย
อ่า
เราเอาไปยิงมาเลยเอาปืนใหญ่ๆยิงมาเลย
คือสรุปตั้งกองทัพมาเพื่อที่ว่าเอาไว้ปราบประชาชนว่างั้นเถอะ
เอาทหาร เอาไว้ปราบไม่ใช่ประชาชนเธอก็ว่าฉันจะเสียหายเลย
ฮะ
เอาไว้ปราบคนที่มันกระด้างกระเดื่องไม่ยอมก้มหัวให้เรา
อ๋อ
แต่ถ้าคนไหนยอมเป็นขี้ฝุ่นนะ
ฮะ
ยอมเป็นทาสไพร่เราก็ไม่ทำอะไรเขาหรอก
อืม
แต่ไอ้คนไหนที่มันไม่ยอมนะ
ครับ
ยังก็มาผีบุญถึงอีสานเนี่ยจังหวัดอุบลจังหวัดอะไรเราก็ปราบเรียบไปนะ
ครับ
เอามันมาเนี่ย ตอนนี้ฉันจำได้เสด็จพ่อเล่าให้ฟังนะ
ครับ
แล้วสมัยรัชกาลที่5เราไปปราบนะ
ฮะ
ไอ้ผีบุญเนี่ยฉันก็ถามผีบุญเขาบอกว่าผู้มีบุญ
อืม
เรียกเร็วๆก็เลยกลายเป็นผีบุญนะ
ครับ
ผีบุญเนี่ยผู้มีบุญ
ครับ
เขาบอกว่า ถ้ากินน้ำมนต์เขาแล้วศักดิ์สิทธิ์ยิงไม่เข้าใช่ไหม
อืม ฮะ
เราทหารไปลองไว้
ฮะ
ยิงทีแรกมันยิงถากไปไง
อ๋อ
ไอ้หัวหน้ามันคิดว่าของมันดียิงไม่เข้า
ครับ
มันแห่กันมาวิ่งมาพวกเราจะยิงทั้งรีบตายรีบเลย200 กว่าคน
<laughs> ฮะฮะ
มันก็ไม่รู้ไปดูหนังที่ไหนมานะเพราะว่ามันกินเหล็กไหล
ฮะ ก็คือสรุปแล้วทหารเนี่ยก็คือมีไว้เพื่อที่จะปกป้องราชบัลลังก์ว่างั้นเถอะ
ใช่แล้วทีนี้เนี่ยก่อนปฏิบัติการทุกครั้งนะ
ฮะ
เราจะมีการอบรม
อืม
เรียกว่ามี การเขาเรียกว่า เขาเรียกว่า องค์ลงอ่ะ
องค์ลง
องค์ลงคือหมายถึงว่าเหมือนเวลาเข้าทรงเนี่ยนะ
ครับ
เขาเรียกว่าประทับองค์อ่ะ
ครับ
เชิญองค์เชิญเจ้ามาลงที่ตัว
อืม
แต่เราใช้วิธีอบรมแบบซีเรียสแบบเข้มข้นนะ
ครับ
เราจะมีการติวเข้ม
อืม
ติวเข้มนี่เราก็จะเรียกระดับผบ.พันนะ
ครับ
ผบ.พันซึ่งคุมกำลังอย่างแท้จริงนะระดับผบ.พัน
ครับ
เราจะเรียกมาอบรมแล้วก็บอกเขาว่า อย่างเช่นนะฉันสมมุตินะอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะท่านผู้ฟังทั้งหลาย
ครับ อ่าครับ ครับ
อันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะ
ฮะ
อาจจะตรงกับเรื่องจริงบ้างก็ช่างมันนะ
ฮะ
เราจะเรียกผบ.พันมาอบรม
ครับ
แล้วก็บอกว่า ไอ้พวกเสื้อแดงพวกทักษิณเนี่ยนะ
อืม
มันต้องการล้มสถาบัน
ครับ
มันจะจับคนไปไถนา
อืม
มันจะเลิกล้มห้างทุกห้าง
ครับ
มันจะเป็นคอมมิวนิสต์
ครับ
มันจะเอามนุษย์ต่างดาวมาปกครอง
อ๋อขนาดนั้นเลย
เพราะตอนนี้คอมมิวนิสต์มันไม่ค่อยเชื่อเลยเอามนุษย์ต่างดาวแทนเอาก็อดซิลล่าก็ได้
ครับ อ่า
มาปกครอง
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ พวกเธอ จะต้องฆ่ามันให้หมด
อ่า
เอ้ยขอโทษขอโทษไม่ใช่คำว่าฆ่านะขอโทษพูดผิดไปนะพูดตรง
ฮะ ฮะ
จะต้องจัดการทำลายมันให้หมด
แล้วพวกผบ.พันนี่เชื่อไหมฮะ
แล้วก็ทำท่างงๆ
ฮะ
ฉันบอกอย่างนี้นะถ้าใครไปฉันให้15 ล้านมันหายงงเลย
อ๋อ ฮะ
ตอนแรกยังงง
ฮะ
ฉันบอกให้5 ล้านมันยังทำท่างงนะ
อืม
ฉันบอกถ้าใครไปด้วยนะให้15 ล้านมันหายงงเลย
ครับ
ฉันบอกว่าถ้าใคร ยิงเสื้อแดงยิงที่หัวนะ
ครับ
ให้หัวละ 20,000มันรีบไปกันใหญ่เลย
อืม อ๋อหายงงทันที
หายงง หายงงเลย
ทำไมคุณป้าถึงมองว่าเสื้อแดงเขาเป็นพวกต่อต้านคุณป้ากับคุณลุงอย่างนั้นทั้งๆที่บนเวทีเขาก็บอกว่าจงรักภักดีมาตลอดนะฮะ
มันปากอย่างใจอย่าง
ฮะ
ถ้ามันรักจริงทำไมมันต้องไปชูรูปทักษิณน่ะ
อืม
ฉันมันไม่รู้หรือว่าฉันไม่ชอบทักษิณ ฉันไม่ไว้ใจเลยนะทักษิณเนี่ยมันเก่งมันฉลาดฉันว่ามันไม่น่าไว้ใจคือ
ฮะ
มันเก่งเกินกว่าฉันเนี่ยเก่งเกินกว่าลุง
คืออย่างนั้นก็แสดงว่าคุณป้าไม่ชอบคนฉลาดว่างั้นสิ
มันไม่ใช่มันฉลาดได้แต่ต้องฉลาดน้อยๆหน่อยมันฉลาดมากเกินไป
อ๋อ ฮะ
ฉันว่ามันไม่น่าไว้ใจนะเพราะว่าเธอคิดดูนะ
ฮะ
ฉันอุตส่าห์ล้มมันตั้งหลายปียังล้มมันไม่ได้เลยเธอคิดดูนี่มันน่ากลุ้มใจไหม
ฮะ
ลุงก็ไม่หายทุกทีเลยนะ
ครับ
ฉันถามว่าลุงเป็นอะไรลุงบอกว่า กลัวทักษิณกลัวทำไมทักษิณ
<laughs> ฮะ
ลุงก็บอกก็กลัวนะ
ฮะ
แกบอกว่าทักษิณมันเป็นพระเจ้าตากสิน
อ๋อ
จะมาเอาบอกไอ้บ้า
ฮะ
ดูหนังมากไปหน่อยแล้วตอนนี้เขาดูพระนเรศวรเขาไม่ดูพระเจ้าตากสินกันหรอก
อ๋อครับ
แกก็บอกว่าพระเจ้าตากสินตากสินฉันแกไม่รู้ยังไงนี่ฉันคิดนะ
คือประมาณว่าคุณลุงสมชายเพ้อ
ฉันถามเธอพอจะตกพวกหมอผีไหมเนี่ยฮะ
อันนี้ผมไม่ทราบอ่ะ
เธอถ้าเธอมีเธอบอกฉันนะ
ฮะ
ฉันว่าหมออเมริกาหมออิสราเอลมันรักษาไม่หายต้องเอาหมอผีแล้วล่ะ
รักษาคุณลุงก่อนนะฮะ
ต้องใช้หมอผีเพราะว่าแกเพ้อถึงเรื่องพระเจ้าตากสิน
ฮะ
ฉันว่าลุงแกจะบ้าไปแล้วนะนี่นะไปกลัวอะไรกันนักกันหนา
ฮะ
มันก็ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะ
ครับ
ฉันจะเบื่อจริงๆแล้วมันเพ้ออยู่ทุกคืนทุกคืนเลยแหละ
แต่ว่าที่ผ่านมาคุณป้าก็มองว่าเขาไม่จริงใจว่างั้นเถอะแต่ว่าประชาชนอีกส่วนหนึ่งคือเขาก็นิยมชมชอบคุณทักษิณเพราะว่าคุณทักษิณเขามีความสามารถ
ขนาดบังคับมันขนาดนี้มันยังไม่เลือกพรรคประชาธิปัตย์เลยฉันว่ามันไม่ไหวนะ
ฮะ
เราบังคับเราขู่เราบอกว่าเนี่ยนะ บอกว่าถ้าเลือกทักษิณเลือกยิ่งลักษณ์ประเทศชาติจะวุ่นวายนะมันก็ยังเลือกกันอีกคิดดูดิ
อืม
ถ้ามันไม่รักทักษิณมันยังไงใช่ป่ะฉันบอกว่าฉันไปบอกแถวเยาวราชทั้งหมดนะเยาวราชตลาดเก่าสำเพ็งโบเบบางรักจักรวรรดิสุรวงศ์นะ
ฮะ ฮะ
ฉันบอกว่า ถ้ารักคุณสมชายต้องเลือกประชาธิปัตย์
อืม
เห็นไหมลูกน้องฉันหลายคนนะ
ฮะ
อะไร อีกคนนึงแก่ๆอายุเท่าฉันมากกว่าฉันเนี่ยชื่ออะไร
พลเอกเปรมอ๋อ
อะไรวสิทธิ์เดชกุญชร
ครับครับครับ
วสิทธิ์เดชกุญชรนะ มาบอกเลยบอกว่าเนี่ยนะมันเหมือนอยุธยาจะแตกใช่ไหม
อืม
ตอนสุขุมพันธ์เขาลงเลือกตั้งแข่งกับพงศพัฒน์นะ
ครับ
ไอ้พงศพัฒน์เมื่อก่อนมันก็เป็นพวกฉันนั่นแหละ
อ่า
เห็นว่ามันเอาเพชรไปช่วยขายนี่แหละ
อ๋อละฮะ
แล้วมันก็ไปมาไม่อยู่กับทักษิณนะ
อืม
ไปอยู่กับทักษิณแล้วก็ฉันก็เปิดจริงมันทักษิณมันมีอะไรดีนะ
เขาอาจจะมองเห็นความจริงหรือเปล่าตรงที่ว่าคุณป้าไปเอาเพชรของซาอุเข้ามาแล้วเขาก็มองว่านั่นคือสิ่งที่ผิดเขาก็เลยย้ายข้างไปอยู่กับฝั่งคุณทักษิณ
แล้วก็มาลงแข่ง มันจะผิดจะถูกยังไงก็แล้วแต่นะแต่เธอต้องรู้ว่านะประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรนะ
ครับ
ไม่ใช่เป็นสาธารณรัฐ
ฮะ
ประเทศนี้ราชอาณาจักรเป็นของพระราชา
อืม
สาธารณรัฐที่เป็นของประชาชน
ครับ
ประเทศนี้ชื่อมันบอกว่าเป็นของกษัตริย์
ฮะ
ไม่ใช่เป็นของประชาชน
อืม
เพราะฉะนั้นเธอก็ต้องเลือกให้มันถูกว่ากษัตริย์เอาอะไรเธอก็ต้องเลือกตามนะสิ
แล้วอย่างนั้นจะไปเขียนในรัฐธรรมนูญว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนทำไมล่ะครับคุณป้า
เขียนเอาไว้กู้เงินฝรั่ง
อ๋อ
เธอจะไปเขียนว่าประเทศนี้เป็นของกษัตริย์ประชาชนเป็นแค่ขี้ฝุ่นใครจะให้เธอกู้เงินนะ
ฮะ ฮะฮะ
เธอก็ถามอะไรแปลกๆเวลาเธอทำบัญชีเธอจะเข้าตลาดหลักทรัพย์
ครับ ฮะ
ขาดทุนที่หายวายป่วงเธอก็ต้องบอกกำไร3 ปีซ้อนใช่ไหมไม่งั้นเขาไม่รับจดทะเบียน
อืม ฮะ
ประเทศบ้าที่ไหนจะมารับรองเราบอกว่า ประเทศที่เป็นของกษัตริย์ประชาชนเป็นแค่ขี้ฝุ่นไอ้บ้า
ฮะ
มันก็ดีกันหมดทีใช่ไหม
อืม
เราจะต้องรู้โบราณว่าจะดีจะชั่วนะตื่นขึ้นมาก็ต้องแต่งหน้านิดนึงใช่ไหม
ครับ
หน้าจะเหี่ยวเดี๋ยวก็เอาแป้งโปะเข้าไปเขียนคิ้วทาปากให้มันดูอลงชองอลังชางใช่ไหม
อ๋อ ฮะ
มันก็อย่างนั้นเราต้องรู้จักแต่งเนื้อแต่งตัว
อย่างนั้นก็เท่ากับว่าหลอกทั้งฝรั่งแล้วก็หลอกทั้งประชาชนด้วย
เขาไม่ใช่หลอกเขาเรียกว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
ฮะ
แล้วเธอจะมีร้านตัดผมมาสลองไปทำบ้าอะไรนะฮะเธอจะมีวุฒิศักดิ์ไปทำไม
ครับ อืม
วุฒิศักดิ์ที่พลเนี่ยขายดีจะตายไปโรงพยาบาลทันทีฉันก็ไปบ่อยนะแต่มันไม่รับ
ฮะ
ตอนหลังมันไม่รับ
อ่ะ
ป้ามามันไม่รับแล้ว
ทีนี้เรากลับมาคุยกันเรื่องของคุณอภิสิทธิ์ดีกว่าคือสรุปแล้วคุณอภิสิทธิ์เนี่ยไม่ได้สั่งทหารก็แสดงว่าอย่างนั้นเนี่ยตอนปี53คุณป้าใช่ไหมที่เป็นคนไปสั่งทหารให้ยิงประชาชน
ฉันไม่ได้สั่งฉันก็บอกว่านะพวกนี้เป็นภัยต่อราชบัลลังก์ฉันจำได้เลยนะเธออย่าไปบอกใครนะเรื่องนี้รู้แล้วเหยียบนะ
ฮะ ฮะ
ไม่เธอไม่เหยียบเธอจะโดนเหยียบนะ
ครับ
ฉันบอกเธอ ฉันมานั้นฉันไปกับหญิงกลางไปตอนตี 2นะ
ครับ
ไปลาบ11ไม่ใช่ร้านขายลาบนะ
ฮะ
ลาบ11นี่คือ
กรมทหารราบ
ทหารกรมทหารราบ
ครับผม
บางคนที่ก็เป็นร้านลาบแถวนั้นมันก็มีร้านลาบจริงๆแหละแถวๆนั้นแหละ
ครับ ฮะ
ฉันไปตอนตี 2ออกตอนตี 4ตอนนั้นจำได้มีผบ.1,057 คน
ครับ
ฉันบอกว่า ทหารที่รักทั้งหลายจ้า
ครับ
เธอต้องรู้นะว่าประเทศไทยอยู่ได้เพราะลุงสมชาย
อืม
ดังนั้นนี่นะ ตอนนี้ลุงสมชายกำลังอยู่ในอันตราย
ครับ
มีคนคิดร้าย
ฮะ
มันใส่เสื้อแดง
อืม
มันมายึดราชประสงค์
ครับ
มายึดราชดำเนิน
ฮะ
ต่อไปมันก็จะยึดราชวัง
อ๋อ
มันจะมายึดถึงศรีราชขึ้นมาชั้น16เลยนะ
ครับ
มันจะมาเล่นงานลุงสมชายเนี่ย
ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเธอยังรักลุงอยู่นะ
อืม
ฉันขอให้พวกเธอกำจัดอริราชศัตรู แต่ถ้าเธอคิดว่า มันยังไม่แน่ใจฉันให้เธอคนละ20 ล้าน
อ๋อครับ
พอมาที่20 ล้านมันยกมือกระพืบเลย
แน่ใจหมดทุกคน
มันแน่ใจ
ฮะ
แล้วมีไอ้คนหนึ่งนะไอ้คนนั้นฉันก็เกลียดจริงๆมันถามว่า แล้วไปยิงประชาชนตายแล้วนี่นะ
ฮะ
จะมีใครรับรอง
อืม
ว่าไม่มีความผิด
ฮะ
ฉันก็บอกว่า แล้วเธอเคยเห็นใครมีความผิดบ้างหรือฮะ
<laughs> ฮะ
นะ 6 ตุลาจับนักศึกษามาลากกับถนนเนี่ยนะ
ครับ
เอารองเท้ายัดปากเผาที่สนามหลวง
ฮะ
มีใครผิดบ้างล่ะ
อืม
ยึดอำนาจแต่ละครั้งมีใครผิดบ้างล่ะใช่ไหม
ฮะ
เพราะฉะนั้นคนเซ็นอยู่ที่นี่แล้ว
ฮะ
นะยังไงก็ไม่ผิด
คือพฤษภาธมิฬก็ไม่ผิดนะฮะ
ฉันถามเธอบอกว่าฉันถามเขาบอกว่าถ้าเธอขึ้นศาลเธอมองไปบนศาลมันมีรูปใคร
อ่า
มันก็บอกมีรูปลุงชาย
ฮะ
ลุงชายบอกให้คุณทำคุณก็ทำ
อ่า
ถ้าคุณไม่ทำคุณจะมีความผิดนะ
ฮะ
มันก็เลยบอกว่าโอเคครับโอเคซิกเรตจบนะ
ฮะ ฮะ
มันก็ไปปฏิบัติหน้าที่กัน
อืม
แล้วฉันก็บอกว่า ยังไง พวกเสื้อแดงทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ
ครับ
ฉันก็ส่งคนไปหลอกมันซึ่งมันก็เชื่อนะเสื้อแดงนี่มัน ฉันว่ามันน่ารักมันฉลาดน้อยคิดไม่เป็นเลยนะ
อืม คุณป้าส่งใครไปหลอกฮะ
โอ้ยหลายคนตอนนั้นก็ส่งวิอะไรเนี่ยนะวิยดา
วิริยาคุณ
วิยาวิ ฉันจำไม่ได้ไอ้นี่มันโกงเสื้อฉันไปนะ
วิริยาชวกุลหรือเปล่าคุณป้า อ๋อ
ไปทำเสื้อ2 ล้านตัวบอกว่าจะให้เงิน
ครับ อืม
แล้วมันโอนไปเลยนะ
ฮะ
ทุกวันนี้โทรไปทวงมันก็ไม่ยอมรับสาย
<laughs> ฮะ
ฉันบอกให้กูสาบถอดสายน้ำเกลือโทรทวงเงินเองนะ
ฮะ
อย่างน้อยรับสายสักหน่อย
อืม
มันบอกมันไม่คุยแล้ว
ฮะ
เพราะว่ามันหาว่ายายจรุงจิตเนี่ย
อืม
ไปใส่ร้ายมันอะ
อ๋อ
ไปใส่ร้ายมันทำให้โครงการมันเจ๊งทุกวันนี้มันบอกว่ามันต้องหนีเจ้าหนี้นะไอ้คนทำเสื้อนะเสื้อขายไม่ออก2
ครับ
ล้านตัวขายไงเนี่ย
ฮะ
ฉันก็บอกยังไงขายออกไม่ออกไม่ได้เงินเท่าไหร่มาให้กูนะเอ้ยขอโทษนะมาเอามาถวาย
เขา <laughs> ฮะเอามาถวายคุณป้า
ไม่ใช่กูมาให้ถวายนะ
ฮะ
มันก็ไม่มา
ฮะ
ตอนนั้นก็ส่งคนไปหลอกบอกว่าอย่างนี้นะเสื้อแดงเอ้ย เองอย่าไปยุ่งกับทหารนะ
ฮะ
ให้ไปใส่อภิสิทธิ์แทนสุเทพแทนนะ
อืม ฮะ
แล้วเสร็จแล้วศาลตัดสินเนี่ยนะยังไงมันก็รอดอยู่แล้วเพราะมันไม่ได้สั่ง
ฮะ อืม
โดยพฤตินัยมันไม่ได้สั่ง
ฮะ
นิตินัยโดยคำสั่งมันก็ไม่ได้สั่ง
ครับ
มันสั่งให้ดูแลความเรียบร้อย
อืม
แล้วโดยพฤตินัยคือโดยคำพูดโทรฮัลโหลฮัลโหลมันสั่งไม่ได้
ครับ
มันสั่งโดนหารตบกระโหลกที่ใช่ไหม
อืม
เพราะอภิสิทธิ์เนี่ยเธอต้องเข้าใจ อภิสิทธิ์เนี่ยนะ